โอเค สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Last Night เป็นเกมเอาชีวิตรอดอีกแล้วนะทุกคน คือเกมนี้แบบ เป็นเกมที่สร้างด้วยคนไทยนะ น่าสนับสนุนมาก ซึ่งกราฟิกแบบสุดยอด เพิ่งเล่นมาตาที่2นะเนี่ย อันนี้ตาที่2จริงๆไม่ได้ซื้อปืนด้วย point หรอก ซื้อด้วย Robux จะได้เล่นง่ายขึ้น <laughs> โอเคฮะ เริ่มแรกเราก็คือเราต้องเปิดพวกไฟม่วงก่อนเนาะ โอเค ไปเปิด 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 โอเค เราเปิด ส่วนไม้ที่อยู่ตรงนี้เอาไว้ใช้ตอนที่เราหนาวเนาะ เราต้องมาเปิดไฟนี้ก่อน เพื่อไล่สัตว์ประหลาดเนาะ เราสัตว์ประหลาดมาแล้วเราต้องลากมันมาโดนไฟสีม่วง มันจะตายหรือเปล่า ไม่ตายหรอกมั้ง มันจะเจ็บอะ มันจะหนี ปึ๊บ โอเค เปิดครบหมดแล้ว ได้แค่รอมันมาแล้ว เวลาสัตว์ประหลาดมาแสงไฟมันจะกระพริบนะทุกคน แสงไฟม่วงอะ มันจะกระพริบ ซึ่งเราเตรียมปืนไว้รอเลย <laughs> ตอนเราหนาวค่อยใช้ไม้นะทุกคน จำไว้ หนาวแล้วเราต้องใช้ไม้ ดูกราฟิกดีมาก สมจริงสุด แนะนำเลยนะทุกคน สนับสนุนเกมคนไทยด่วนเลย <laughs> อย่า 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 อย่าเพิ่งนะเพื่อน อ่ะ เราให้เบคอนเป็นไกด์เราแล้วกัน เฮ้ย เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาว หนาว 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 โอเค นี่ไงมันมาแล้ว ในตรงนี้กระพริบมันมาตรงนี้ครับ มันมาตรงนี้ ยิงมัน เออ มันสตันเพราะว่ามันโดนไฟ อ้าว มันไปแล้ว <laughs> ไปไวมาก โอเค โอ้โห ไฟตรงนี้พังต้องรอสักประมาณ 1-2 นาทีหรอมั้ง ไม่รู้อะ เดาเอา มันเหมือนปีศาจนี่มันเหมือนตัวอะไรสักอย่างในการ์ตูนเรื่องอะไร เอ้ย ในหนังเรื่องอะไรสักอย่างเลยแฮะ ไม่ใช่จาก Stranger Things หรือเปล่า ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เราต้องช่วยเพื่อนเปิดไฟก่อน ช่วยกันสำรวจพื้นที่สูง ดูว่าไฟตรงไหนกระพริบ น่าจะดีที่สุด อยากขึ้นไปบนหลังคาตรงเนี้ย แต่ไม่ได้ โห ไม้ตรงนี้แอบเก่งมาก เราต้องเอาชีวิตรอดให้ถึงตอนเช้าเลยนะทุกคน ตรงไหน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  โอ้โหตรงนู้นโคตรไกล ไหน นั่นไง โอ้โหมันติดบั๊ก อ้าวกระสุนหมด <laughs> กระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดหมดแล้ว โอเคพิมพ์บอกเบคอนไกด์หัวหน้าทีมเราก่อน อ่ะตรงนี้ไฟมาแล้ว เปิดโอเค เนื่องจากเรากระสุนหมดแล้วเราก็ต้องล่าเอ้ยไม่ใช่ดิเราก็ต้องล่อปีศาจมาให้โดนไฟม่วงเนาะมันจะได้หนี ขึ้นไปดูที่สูงๆก่อน ไปดูก่อนว่าตรงไหนกระพริบบ้าง เสียดายอ่ะกระสุนหมดแล้ว มันไม่มีทำไม มันไม่มีให้ดูว่ากระสุนหมด เหลือกี่แม็กอะไรประมาณนี้โอ้โหมันมาตรงนี้ เพื่อนเอามาเลย เออ นี่เห็นไหมทุกคนเวลามันโดนไฟม่วงมันจะหนีเลย มันจะเจ็บแล้วมันก็จะหนี ผู้พัฒนาครับถ้าสร้าง จำนวนกระสุนมาให้ดูมันจะดีมากเลยจะได้ใช้แบบประหยัด ต้องเริ่มจุกอะไรคือจุกอ่ะ เฮ้ยตรงนั้นไฟเปิดแล้วตรงนั้น ไฟติดแล้วไปเปิดก่อน โอเค <coughs> เสียงแหบ ทำไมเราไม่มีให้ดูอะว่ามีกระสุนเหลือเท่าไหร่อ่ะ ทำไมไม่มีอ่ะ เฮ้ย มันมาด้านบน ล่อมาตรงนี้ก่อนเลย ล่อมาตรงนี้ล่อมาตรงนี้ มาเลยมาเลยไอ้ปีศาจ ปีศาจหญิง โอเคมันไปละ โอ้โหไฟพังทั้งสองอันคุ้มไหมเนี่ย ดูเหลือไฟแค่นี้เอง แล้ว ถ้าเราจะลากมาตรงนี้ก็คือแบบโคตรไกลอ่ะ ทำไมทุกคนวาร์ปได้ เราเหลือกระบอกสุดท้าย โอ้โห เปิดไฟตรงนี้ บนนั้น โอเค บนนั้นพังอยู่ ตรงนี้ก็สร้างเสร็จแล้ว เป็นไปได้เราอย่าพยายามเข้ามาในนี้ก็ได้นะ เผื่อปีศาจมา คือเราจะหนีไปไหนไม่ได้เลย <laughs> เคยโดนมาแล้วไง ตรงไหน ตรงไหนอะ อุ้ย ตรงนี้ โอ้โห มาแล้ว มันมาแล้ว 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 เพื่อนหลบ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  เออ เราจะเอาให้มันโดนไฟม่วง เออ ไฟม่วง ไฟม่วง เรียบร้อย คือลองเล่นมา ลองเล่นแล้วมานะตาหนึ่ง ตายไปแล้ว <laughs> เล่นตาเดียวตายเลย แพ้ ไม่แพ้หรอกมั้ง เพราะว่ามีคนเหลือรอดอีก2คน ก็คือเบคอนกับคนนี้ โอเค ไฟด้านบนติดแล้ว ไปเปิด เบคอนสามารถเป็นไกด์ทุกคนได้ เพราะเขาคือผู้เชี่ยวชาญนะครับ โอเค สอนแนม ตอนนี้ 1:30แล้ว อุ๊ย มันมาตรงไหน โอ้โห ตรงนี้ มาดิ มาบนนี้เลย มา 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 เออ เป็นไง เอาไฟที่โดนยากก่อนเลย เรียบร้อย โดนปืนเพื่อนเราสอยไป1ดอก บ๊ายบาย ไอ้ผีกระจอก สวัสดีครับท่านเบคอน ผมเล่นได้ดีบ้างไหมครับ เหลือแค่ AK นะ อ๋อ จริงจริงเกมนี้เราไม่ควรแบบยิงมั่วซั่วนะทุกคน แต่เรายิงมั่วซั่วไปแล้วไง เลยมาเตือนคนดู <laughs> ด้านล่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ เพราะว่าเราไปดูมาแล้ว เป็นแค่ถ้ำอ่ะ รอจุก ใช่แล้ว รอจุก โอ้โห ไฟ เรามานั่งรอ นั่งเผาไฟตรงนี้ก่อนแล้วกัน เรายังไม่เผาไม้แล้วกัน ใครมีไม้ใส่ไม้เลย โอเค เฮ้ย มันมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห มาบนนั้นด้วย มาเลย มาตรงนี้หน่อย โอเค ตรงนี้ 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 เอา มันโดนกระสุนอัดหน้าไปแล้ว สุดยอดมากเพื่อน ทีมเวิร์ก จบตอนนี้เลี้ยงไอติมนะ ไปหาไม้ก่อน เราจำได้ว่าไม้อยู่ตรงนี้นะ จะเอ๋นี่ไง อ่ะ นี่ไงไฟเปิดแล้ว ไปเปิดก่อน เฮ้บ จริงเหรอ เวลาพระอาทิตย์ขึ้น เกมนี้อย่างสวย จริงปะเนี่ย เราไปดูด้วยกันเถอะ แน่นอน เราไปดูด้วยกันเถอะ นายท่านครับ พวกเราจะอยู่รอดไปจนถึงตอนเช้านะครับ โอเค ยังคุยกับ ไม่ ยังคุยกับ อะไรวะ ยังคุยกับท่านหัวหน้าไม่เสร็จเลย ไอ้ผีบ้า อย่า อ๋อ โอเค โอเค ไปซ้ายผีบ้า ฉันจะคุยกับหัวหน้าเว้ย ทุกคนจะต้องรอดแน่นอนครับ ตีสี่แล้ว ตีสี่ครึ่งแล้ว เราจะได้เห็นพระอาทิตย์แล้ว พระอาทิตย์ส่องแสง อีกรอบเดียวเหรอ โอเค โอเค ใช่กระสุนหมด ต่างคนต่างกระสุนหมด เสียดาย ไฟมา เฮ้บ ตรงนู้นไฟไม่ค่อย เอ้ย ตรงนี้สัตว์ประหลาดไม่ค่อยมาเลยอะ เป็นตรงที่โดนยากที่สุดเลยมั้งตรงเนี้ย เฮ้ย นี่ไง มาตรงนี้ไหม มา โอ้โห มันมาตรงนี้ ทางนี้เพื่อน ไม่เป็นไรงั้นรอบตรงนู้นก็ได้เพื่อน จัดการมัน โอ้โห เบคอน นายท่านครับ เมื่อกี้ท่านยิงแบบนั้นได้อย่างไร กระสุนเบี้ยว มาดูพระอาทิตย์กันได้ เดี๋ยวเราใส่ไม้เองเดี๋ยวเราใส่ไม้ โอเค หมดแล้วมาดูพระอาทิตย์กัน เย้ พระอาทิตย์ส่องแสง <laughs> ไหนไหน นายท่านครับ ผมอยากเห็นพระอาทิตย์ พร้อมกับนายท่านครับ นายท่านครับไหนล่ะพระอาทิตย์ เฮ้ย นี่ไงนี่ไง ตาดา โอ้โห เฮ้ย สวยจริง ไอผู้หญิงคนนี้อย่ามาบังดิวิวทิวทัศน์คนรักกันเนี่ยไม่อยากเห็น มันช่างสวยงามจริงๆ ถูกต้องแล้วครับนายท่าน